สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ
เดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์เนาะมันเป็นเดือนของความรัก ก็วันนี้เราจะมีกิจกรรมมาทำกันให้คุณผู้ชมนะคะได้ดู ก่อนหน้านี้ที่ hippiedebar มันก็คือร้านเหล้าปาร์ตี้ กินข้าวดื่มด่ำต่างๆ
บ้านเน็ตวอน
ทางรัฐบาลเขาก็มีนโยบายให้เราแบบ social distancing พี่ปุ๊กเนี่ยเจ้าของร้านเขาก็เป็นคนต้นคิดว่าอ่ะ
อ้าว พูดตั้งนานนึกว่าเจ้าของร้าน
พี่ปุ๊กเขาก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเออก็เปลี่ยนจากร้านเหล้าบาร์ให้กลายเป็น Hippie Flea Market แหล่งช้อปปิ้งสินค้ามีทั้งมือสองมือหนึ่งมือแปดมือเก้ามือสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดก็คือมีหลายมือมาก นี่ก็เลยเป็นที่มาของ Hippie Flea Market ค่ะ กิจกรรมวันนี้จะเป็นอะไรนะคะ
พาสาวๆมา mix and match กับเสื้อผ้าในตลาดนัดวินเทจของเราค่ะ
เสื้อผ้ามีเยอะมาก ก็เดี๋ยวเราจะมีนางแบบใช่ไหมมาให้เรา
เออ
อ่ะเราก็ส่งคนที่มีของขลังเยอะที่สุดในตัว
อ่าใช
มา
่
ไปค่ะ
ให้ลุงกับป้า
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะมีแค่สองอัน
เลือก
เราก็ต้องได้ผัวรวยปะ
เฮ้ย
ไฮโซเหรอ
ช่างภาพสนุกดี
ตั้งภาพ ถ้าเราชอบแบบนั้นก็ได้แบบนั้น
ช่างภาพสนุกดี
เออเขาอยากได้ช่างภาพ
ถ้าเราชอบชอบแบบนั้นก็เอาแบบนั้น
เออเนาะ
เออไฮโซก็ได้เราได้ทุกแนวเนาะเออเราเป็นคนมีความสามารถ
อ่ะไปคุณแม่ แล้วก็ต้องกระโปรงนะ
กระโปรงดำ
อุ้ยไม่ได้ปะอ๋อ
ไม่ได้
อ่าได้อยู่เอาไปค่ะ ใครจะเป็นช่างภาพช่างภาพต้องต้องชอบถ่ายรูปคนสวยๆป่ะ
ช่างภาพ ตรุษจีนกุมภาพันธ์มีตรุษจีนเว้ย อยากได้อันนี้
อ่าได้ถ้าเป็นอันนี้ก็ต้องเป็นกระโปรง
เอ
ได้
อตรุษจีนเดือนแห่งกุมภา
ได้โอ้ รองเท้าน่ารักอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจับ ได้อย่างเงี้ยแหละ ไม่ก็ต้องการ์ตูนเสื้อกระเป๋ารองเท้า
มีอะไรอีก ช่างภาพ ต้องผมมีแล
อ่าต้องมีแล้วครบพอแล้ว
้ว
เอาไอ้ที่ add เพิ่มก่อนไหม
เออสีมันได้แล้วก็เอาเป็นแจ็คเก็ตมา
สีนี้เนาะสีนี้เนาะสีมันดูนี่แจ็คเก็ตนะ
oversize มา
oversize เออแค่นี้ก็อยู่แล้วเนาะ
น่ารักอันนี้น่ารัก
เก๋ๆง่ายๆเรียบ
ลุคไฮโซ ลุคไฮโซลุคไฮโซไหม
ๆลุคไฮโซเหรอ ถ้าไฮโซสุดเนี้ยบอย่างนี้ไหมใส่อันนี้เป็นเดรสไปเลย
ความยาวได้พอไหม
ได้มันเป็นความยาวเป็นเดรสได้ลูกไม้มันจะดูหรูๆหน่อย ได้สร้อยยังอ่ะ
ไม่ได้สร้อยอ่ะ
เอออยากได้เป็นหมุดหมุดโซโซ่ใช่ไหม
เออนิดนึง
เฮ้ยเหมือนพี่ปุ๊กมีเหมือนพี่ปุ๊กมี เออ
พวกกระเป๋าอ่ะได้ไหม ไม่เป็นไรนะเราว่าก็พอแหละ
เออมันก็ได้แหละเรียบร้อยดัน เริ่มทีมแม่ก่อน
ทีมนี้ทีมสาวสาวสาวอันนี้เป็นชุดที่ไป
ก็อันนี้
match กับสิ่งที่มีอยู่แล้วอะค่ะ
กระเป๋า Alexander Wang มีขายที่ร้านด้วยค่ะดี เวอร์มากถูกมาก
<laughs>
จากสาวธรรมดาให้ดูเป็นแบบสาวแบบบล็อกขึ้นดูเปรี้ยวขึ้น
เก๋กูด
ไปที่ลุคที่สองไปเดทแล้ว
ก็คือว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนอกเหนือจากในส่วนของวาเลนไทน์มันก็จะมีคาบเกี่ยวของตรุษจีนมาด้วยคนที่เราจะไปเดทด้วยอ่ะเป็นช่างภาพใช่ปะช่างภาพเขาต้องชอบผู้หญิงอะไรที่มันมีความเก๋ๆนิดนึงจะมาหัวใจชมพูอ๋อ เดทแรกจบเลยเดทแรกจบเลยแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเอ้ยมันจะมีตรุษจีนนี่นาไอ้ใส่ตรุษจีนเก๋ๆหน่อย
ไอ
ได้เลยเสื้อคือมีสีสันและมี detail matching กับกระโปรงแล้วมันไม่ได้จบแค่ตรงนี้โต้โผล่รูปหัวใจให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้หลุดธีมนะเออเรายังโหยหาความรักความเมตตาของหัวใจอยู่นะ กับ สีแดงใส่ผ้าใบเดทแรกก็คือไม่รอดสมมติเขาต้องแบบไปไหว้พระหรือไปอะไรที่มันต้องถอดรองเท้าโหพอจะถอดอะมันยากแต่ว่าอันเนี้ยเป็นรองเท้าสวมวุบมันได้เลยทีเดียวจบ มันได้เลยแล้วก็เสริม detail ด้วยการมีส้นนิดนึงมันเก๋นะและนี่เออ
ไอ้ของทางนะ
เออ
กระเป๋าให้มันดูเป็นแบบมลุกกุ๊กกุ๊กนิดนึง
ไม่รู้กูกู
กระเป๋าอย่าใส่อะไรเยอะ
พูดไปเรื่อย
การ present ที่สุดยอดมาก
เออ
ทีมที่สองจะยอมไหม
เก๋นะ
ยอม
ยอมแล้ว
ยอมเรื่อง present เอาง่ายๆเลยอะใส่สูท oversize ตัวเดียวจบกับถือกระเป๋า อยากให้มัน look แบบง่ายๆ ใส่สบายๆ ไม่ต้องเยอะมาก ส่วนอีกลุคนึงเป็นลุค
เป็นลุคอ๋อโอเค
เดทกับหนุ่มไฮโซ ก็จะใส่เสื้อลูกไม้ สีแบบม่วงๆมันมันดูแพง ขายของเออมีขายเออไฮดี้
คุยหน่อย
<laughs> แล้วก็ ใช้ใส่เป็นเดรสเลยแต่เราก็ save ใส่กระโปรงไว้ข้างใน
นิดนึง
เออมีความ luxury เอ๊
ถึงเวลาประกาศผลลุคแรก ทีมที่ชนะไปได้แก่ลุค
เอ๊
หยดแล้ว
ไม่ get อ่ะเออ
ไปเรียกมาคุยดิ หยดแล้ว
ไม่ get ไม่ get ตรงเลยอ่ะ
คุณมา
ยังไง
คนปกติเขาก็ต้องใส่อะไรแบบนี้
คุณมา
ไม่ได้ไปดวงจันทร์จะมาใส่อะไรเวอร์เวอร์งง
ก็ไม่ได้เวอร์
โจทย์ที่สองทีมที่ได้คะแนนไปคือ
มันก็ luxury อยู่ luxury
อันนี้ไปแต่ไม่ได้ผัวนะ แต่แบบนี้ไปคือได้ผัว ใครก็ตามที่ชอบสไตล์ไหนก็หยิบจับมาใส่ matching ได้หมด เอาแค่ว่ามันอยู่ที่ว่าถ้าเรามั่นใจว่าชุดที่เราใส่ออกมาแล้วมันแบบฉันว่ามันใช่
เออ
ใครหน้าไหนจะว่ามันไม่ใช่ก็เรื่องของมันแล้วสิ่งที่คุณคิดว่าใช่ มันมีอยู่ทุกบูธในร้านนี้ที่ hippiedebar Hippie Flea Market มาได้เลยนะคะทุกคน